ระยะเวลากว่า สอง เดือนกับการทำหน้าที่ของกกต.ชุดปัจจุบัน เกิดคำถามขึ้นมากมายนะครับว่ากกต.มีความพร้อมในการเป็นคนกลางในการจัดการเลือกตั้งหรือไม่ พร้อมกับมีคำถามที่ว่ากกต.ควรมีที่ปรึกษาในการจัดการเลือกตั้งด้วยหรือไม่ ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณวิทยาอ่อนน้อม
การเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีการทำความเข้าใจและสร้างข้อสร้างข้อตกลงร่วมกันเพื่อความสงบสุขในสังคม ระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
ความพยายามที่เหมือนไม่พยายามในการจัดการเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำลังถูกตั้งคำถามของสังคมถึงความพร้อมและความตั้งใจในการทำหน้าที่ของกกต.เพราะตลอดระยะเวลา สอง เดือนกลับไม่เห็นการเดินหน้าในการจัดการเลือกตั้ง และรณรงค์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาผ่านสื่อมวลชนคือการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นกับกกต.ขณะนี้จึงเป็นที่มาของคำถามว่ากกต.ชุดปัจจุบัน ยังใหม่ต่อสนามการเลือกตั้งและจำเป็นต้องมีที่ปรึกษาในการทำงานหรือไม่ ซึ่งในมุมมองของนายยุทธพรอิสระชัยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เห็นว่าแม้การทำงานของกกต.ที่ผ่านมาจะทำให้สังคมตั้งคำถามต่อการทำหน้าที่ว่ายังอ่อนหัดต่องานด้านการเลือกตั้งและด้วยอำนาจที่กกต.มีอยู่สามารถเดินหน้าในการจัดการเลือกตั้ง แต่ขึ้นอยู่กับกกต.ว่าจะมีความพยายามในการจัดการเลือกตั้งนับจากนี้มากน้อยแค่ไหน
ผมคิดว่ายิ่งถ้าตั้งที่ปรึกษาเข้ามาแล้วที่ปรึกษาเนี่ยเป็นอดีตกกตด้วยเนี่ยนะครับสังคมจะยิ่งตั้งคำถามกับการทำหน้าที่ของกกตชุดนี้นะว่าเหมือนกกตชุดนี้ต้องมีพี่เลี้ยงเหรอต้องอาศัยคนที่อยู่วงนอกเข้ามาทำงานเหรอนะหรือว่าจะต้องอาศัยคนที่วิพากษ์วิจารณ์กกตเข้ามาทำงานเหรอซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็น
ขณะที่นักกฎหมายอย่างนายภานุมาศขัดเงางามเห็นว่ากกต.คือกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ ซึ่งการมีที่ปรึกษาหรือคำแนะนำดีๆอาจเป็นประโยชน์ต่อการทำงานนับจากนี้ โดยเฉพาะผู้ที่เคยผ่านการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งอาจทำให้วิกฤตของประเทศคลี่คลายได้เร็วยิ่งขึ้น
ผมว่าไม่เสียหายหรอกนะครับไม่ไม่ถือเป็นการเสียหน้าด้วยว่าถ้าเราจะตั้งนะครับ กกตชุดเดิมมาให้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยซ้ำไปนะครับว่าท่านจะได้ให้ความคำปรึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเน้นเลยนะในเรื่องของทางปฏิบัติ ทางปฏิบัติมันละเอียดอ่อนกว่ากฎหมายเยอะนะครับกฎหมายเนี่ยนะครับใครก็อ่านเข้าใจแต่ในทางปฏิบัติปลีกย่อยอย่างเงี้ยนะครับจะต้อง ฟังดูว่าเขามีแนวทางอย่างไร
การเลือกตั้งใหม่ช่วงปลายเดือนเมษายนในพื้นที่ที่มีปัญหาจึงกลายเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งของกกต.ชุดปัจจุบันว่าจะมีความตั้งใจและความจริงใจต่อการทำหน้าที่คนกลางกับการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นวิถีตามระบอบประชาธิปไตย พร้อมๆกับการรับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างมากขึ้น เพราะไม่ว่าจะมีหรือไม่มีที่ปรึกษาในการทำงาน หากกกต.รับฟังข้อเสนอของแต่ละฝ่ายด้วยใจเป็นธรรมและเดินตามวิถีทางที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เชื่อได้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะสามารถคลี่คลายได้ทีมข่าวการเมือง NBT News Focus